สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับเราสองคนอีกเช่นเคยนะคะน้องเอิร์ธแล้วก็พี่โจที่ YouTube ช่องรถขุดนำเข้าบางนาแทรคเตอร์ค่ะ
ครับ ครับ ครับ
วันนี้เราจะมาทำการรีวิวนะคะ สินค้ารถรุ่นนี้ยี่ห้อนี้ถือได้ว่าเป็นรุ่นยอดนิยมเนาะพี่โจเนาะที่
ครับ
เอ่อคุณลูกค้านะคะเลือกซื้อเลือกใช้เยอะมากนะคะ
ครับ
รุ่นนี้นะคะเป็น พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ รุ่น หก อี โอนะคะ
ครับผม
มีเจ้าของหรือยังคะพี่โจ
ครับ
มีหรือยังรถรถไม่ใช่เธอรถมีเจ้าของหรือยัง
ครับเอา นะครับรถคันนี้นะครับ ได้มีเจ้าของเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เจ้าของของน้องเขาคือ
นะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะ หจก. เค ที เอส เอส Construction มากๆเลยนะคะที่
ครับผม
ให้ความไว้ใจนะคะ เลือกใช้เลือกซื้อรถกับบางนาแทรคเตอร์
ครับผม
เดี๋ยวก่อนขอบอกนิดนึง นอกจากจะซื้อ พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ รุ่น หก อี โอ นะคะ วันก่อน
อย่าเปล่าอย่าเปล่างงไปก่อนอย่าไปก่อนเฮ้าเป็นความลับ
วันก่อนเพิ่งว่าจองอีกคันนึง
เดี๋ยวเว้า อย่าไปก่อนเดี๋ยวเพิ่นจะพูด
แต่ว่าคนละรุ่นนะ
เดี๋ยวเว้าเดี๋ยวเพิ่นจะพูด
คนละไซส์นะ
เฮ้ย
<laughs> นะคะโอเค
ครับ
บอกราคาค่าตัวนิดนึงนะคะ
ครับผม
แต่ก่อนจะไปบอกราคาค่าตัว เคยแจ้งคุณผู้ชมไว้หลายคลิปแล้วนะคะว่าบางทีรถรุ่นเดียวกันนะคะราคาไม่เท่ากันนะคะหนึ่ง
ครับ ครับผม ใช่แล้ว ใช่แล้ว
ต้นทุนมาไม่เท่ากัน
ใช่แล้วครับผม
สอง อยู่ที่ออปชันที่คุณลูกค้าต้องการนะคะ
ใช่แล้วครับผม
เพราะฉะนั้นงดดราม่านะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า เพราะฉะนั้นอยากให้เดินทางมาดูรถมากกว่านะคะว่า
ไม่ไม่ไม่
อะไร
หนูหนูไม่ยอมนะ
ทำไมหนูไม่ยอมลูก
อ้าวก็ขายคันก่อนน่ะคันก่อนน่ะยังล้านห้าเลย แล้วทำไมคันนี้ล้านห้าแล้วทำไมอีกคันหนึ่งล้านสามแล้วทำไมอีกคันหนึ่งล้านล้านสี่
ก็ต้นทุนรถแต่ละคันมันมาไม่เท่ากันน่ะแก
ห้าอย่างเงี้ย แล้วก็เจ้านู้นน่ะ ไปส่งให้เขาด้วยที่เจ๊น่ะไม่ได้ไปส่งให้เลย
มันมีหลายปัจจัยนะคะ อันนี้เราพูดแบบเอาพูดแบบพูดแบบเป็นทางการเลยนะคะหนึ่ง
ครับผม
อย่างที่บอกนะคะ ต้นทุนรถแต่ละคันมาไม่เท่ากันนะคะ
ครับผม
มาถูกขายถูกแน่นอนนะคะ
ครับผม
แล้วก็ออปชันที่คุณลูกค้าต้องการแต่ละคันก็มีไม่เหมือนกันอีกนะคะ
ใช่ครับ
ส่วนไปส่งรถหรือไม่ไปส่งรถนั้นนะคะเอาง่ายๆว่าอยู่ที่ฤกษ์สะดวกของเราสองคนนะคะถ้าเกิดว่ามีนัดลูกค้านะคะ
ครับผม ครับผม ครับ
เราก็ต้องอยู่ standby รอรับคุณลูกค้าที่นี่แต่ถ้าบางคันนะคะ
ใช่ครับ
คันไหนอยู่ใกล้ๆ เราสามารถเดินทางไปได้
ครับผม
เราสองคนก็ไปส่งให้ถึงที่แน่นอนนะคะ
ใช่ ครับผม ครับ
เพราะฉะนั้นเข้าสู่เข้าสู่การรีวิวน้อง พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ่อ รุ่น หก อี โอ คันนี้กันเลยนะคะ
ครับผมเอาเอาเริ่มแรกเริ่มแรกเริ่มต้นเริ่มต้น
คันนี้ อ่ะบอกราคาก่อนนะคะค่าตัว
อ่าราคาเท่าไหร่ครับ
เอ่อ คันนี้จบไปที่ หนึ่งล้านห้าแสนบาทนะคะ
ครับผม
โดย เอ่อ รุ่นนี้ราคาจะมีเริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งล้านห้าแสนบาท
ครับผม
ไปจนถึง หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นบาทนะคะ
ครับผม
โอเค มาดูว่า หนึ่งล้านห้าแสนบาท
นะครับคันนี้ไอ้ร้านหาเขาไม่ได้ร่วมแผ่นคือว่าแจ้งราคารวมแผ่น
อ่าอันนี้ยังราคาไม่รวมเปลี่ยนใบแท็กนะคะ ถ้าเปลี่ยนใบแท็กลูกค้าต้อง
เอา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 ราคารวมไปเลยนะครับเอาราคารวม
อ่าหนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นบาทจ้า
ครับผมนะครับก็อย่างที่บอกไปครับราคาตัวรถเปล่าๆเพราะเนื่องจากว่าตัวนี้มาทีแรกเป็นใบแท็กห้าสิบเซนครับใบห้าสิบเซนก็จะเป็นขนาดนี้นะครับคุณลูกค้าจะไปโรงงานอ่าทำ
โอเคโอเค ใช่ค่ะ
อ่าระบบรีไซเคิลนะครับก็อยากได้เป็นใบแท็กใหญ่นะครับเรา
ใช่แล้ว
เปลี่ยนให้คุณลูกค้านะครับมีค่าใช้จ่ายนะครับสอง
เปลี่ยนให้นะคะ
หนึ่งคันรถนี้นะครับ ในราคาแลกเปลี่ยนอยู่เราจะเก็บตาม ในราคา ห้าหมื่น บาท
ใช่แล้วจ้ะนี่เป็นใบแท็กใหม่เลยนะคะแท็กใหม่เลย
นะครับผมเป็นแท็กใหม่ เป็นแท็กใหม่ครับผม อ่านะครับอันนี้เรื่องแท็กนี้ลูกค้าจ่ายเงินไปแล้วนะฮะอันนี้ก็คือไม่ใช่เราของแถมนะครับเราที่เราแถมก็จะมีเสริมเฟรมเช่นเคยครับผม
ครับผม ไม่แถมบ่แถมเด้อ
นะครับเสริมเฟรมให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อย
ระบบ
นะครับระบบช่วงล่างก็เช็คให้นะครับ
กลางก็ใช่ค่ะน้ำมันตัวเดินก็เปลี่ยนถ่ายให้นะคะ
ตัวนี้ ใช่อันนี้เนื่องจากว่าเราได้ทำการ บูทให้เชียว
เนี่ยนะคะ
นะครับเพราะว่าไหนๆเราก็แกะมาแล้วก็กลับไปเลย นะครับผม
ไม่ไม่กลับบูธ
เอากลับ เรากลับ ด้วยคุณลูกค้าแล้วก็ใส่จระบีเสริมชิมให้เสร็จสรรพเรียบร้อย อ้าวอุ้ยลืมบอกไปตัวนี้อาจสีสันอาจจะแปลกหูแปลกตา
ทำไมหรอ
เนื่องจากว่าคุณลูกค้าต้องการเป็นสีเดิมก็คือเป็นลายหนึ่งร้อยยี่สิบรุ่นหกเลย
อ่า นี่นี่นี่นะคะ
นะครับ นี่ ถ้าลายหนึ่งร้อยยี่สิบรุ่นหก
อันนี้คือลายเดิมเลย
ลายเดิมจะเป็นแบบนี้นะครับเพิ่มเติม
ใช่ค่ะ
เราทำการเจาะ
เจาะแผงข้างเพื่อระบายความร้อนนะ
ครับผม เจาะให้แบบสวยงามเด้อนะครับเป็นเจาะแบบ คือปวกกินมอด
ว้าว คันนี้คุณผู้ชมค่ะ
ครับผม
มีระบบปรับ control มาด้วยนะคะ
ครับ
ส่วนไส้กรองนี่เปลี่ยนให้ทุกคันนะคะ
ครับผม
แบตเตอรี่ตรวจเช็คให้พร้อมใช้งานค่ะอ่า
ครับผม
ระบบไฟฟ้าต่างๆ ตรวจจับวัดแรงดันให้ใหม่นะคะ reset ให้ใหม่พร้อมใช้งานเลยนะคะ
ครับ แม่นแล้ว นะครับก็คือหม้อลงหม้อน้ำนะครับระบบอินเตอร์นะครับเราทำการล้างให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อย
ถังโซล่าหม้อน้ำไฮดรอลิก
นะครับถังโซล่าไฮดรอลิกหม้อน้ำ
นะคะ ถอดล้างให้ใหม่หมดนะคะคุณผู้ชม
ครับผม
โอเค
ล้างยันไส้ยันพุงครับผม
อ่า มาต่อกันที่สีสันนะคะ
ครับผม
เอ่อ คันนี้ทำสีให้ใหม่ทั้งคันเลยนะคะ
ครับ
จบในราคาที่บอกไปก็คือ
ครับ
หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่น บาท อันนี้รวมเปลี่ยนใบแท็กด้วยนะคะ
ครับผม
คุณลูกค้าคุณผู้ชมค่ะ ที่เอ่อไม่เห็นโลโก้โคมัสุหรือว่าโลโก้ของบางนาแทรคเตอร์ อันนี้ก็เป็นความต้องการของคุณลูกค้านะคะ
ครับ นะครับ
คุณลูกค้าจะเอาไปติดอะไรเอ่ย ติดอะไรทายให้ทายให้ทาย
ลูกค้าจะไปติดสติกเกอร์บริษัทเขาสิคะ
ติดอะไร เออ เก่งมาก เออ ตอบได้ ตอบได้เก่งมาก
อู้นางคิดเป็นสามสี่ชั่วโมงเลยคำตอบ นะครับเพราะว่าคุณลูกค้าจะไปใส่สติกเกอร์นะครับเพราะว่าเขาในเข้าในระบบบริษัทนะครับผมด้านข้างก็เช่นเคยครับ
ใช่แล้วค่ะ เจาะแผงข้างนะคะ
เจาะแผงให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยเรามาดูทางฝั่งของด้านของปั๊ม
ปั๊มนี่เราตรวจเช็คอะไรให้บ้างคะพี่โจ
ไฮดรอลิก
ปั๊มเราตรวจเช็คอะไรบ้าง
ปั๊มไฮดรอลิกนี้เราก็ทำการตรวจเช็คของลงของเหลวให้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นน้ำมันไฮดรอลิกเราก็เปลี่ยนให้ท่านใหม่นะฮะแล้วก็ดูระบบรั่วซึมไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
O-ring สายไฮดรอลิกนะฮะหรือว่าข้อต่อต่างๆนะครับรวมถึงระบบเครื่องยนต์ครับระบบเครื่องยนต์นี่เราก็ทำการเปลี่ยนซีลคอหลังให้คุณลูกค้า
ค่ะ เนี่ย ป๊าดเลิศเลิศเลิศ
นะครับแล้วก็ซีลคอหน้า ด้วยกับ เราก็เปลี่ยนให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับก็พูดง่ายๆว่าออกจากมือกับผมไปท่านเติมน้ำมันโซล่าเต็มถังก็จกดินได้เลย
นะคะ
นะครับส่วน กระจกมองข้างซ้ายขวานี้เราก็ใส่ให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อย
นะคะ
นะครับสีสันทำใหม่บูสลงสลักอันนี้ก็เปลี่ยนใหม่ให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยพร้อมเสริมชิม นะครับมาดูด้านด้านของมุ้งกีนะครับ
ไปที่ส่วนนี้
มุ้งกีเราก็เสริมทางด้านหน้าอาร์มให้ท่านเป็นสามเส้น
ค่ะ
แล้วก็ด้านข้างของมุ้งกีนี่ก็ตรวจเช็คให้ใหม่อันนี้ไม่ได้เสริมนะครับอันนี้เขาเสริมมาแล้วเพราะตัวนี้มุ้งกีสวยงามตามท้องเรื่อง
อืม นะคะ คันนี้บุ้งกีมาสวยๆเลยก็เลยไม่ได้เสริมเนาะ
นี่ ครับแต่เราเปลี่ยนแก้วให้นะครับผมแก้วนี้เราเปลี่ยนให้เสร็จสรรพเรียบร้อย นะครับนี่ดูนะครับนี่พอเราทำเสร็จก็ต้องอัดจระบีให้
นะคะเปลี่ยนฟันให้เรียบร้อย
นะครับไม่ใช่ว่าอัดเข้าไปเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วจระบีไม่อัดนะครับคืออัดให้ทุกจุดแล้วก็จระบี
แล้วก็ ตรงไหนที่อะไรนะมันหลวมช่างเขาก็ทำการกลึงใช่ไหมคะให้มันฟิตนะคะ
ใช่ครับกึ่งครับผม
ก็คือเอาง่ายๆว่าตรวจเช็คให้ทุกจุดเลยนะคะ
ครับผม
ซื้อขายกับบางนาแทรคเตอร์ไปนอกจากจะตรวจเช็คให้ทุกจุดแล้ว เราก็มี การขายว่า
ครับ
เอ่อเรียกว่าการรับประกันสินค้านะคะเรารับประกันให้ฟรีหนึ่งเดือนเต็มนะคะหลังจากรถถึงหน้าบ้านหรือหน้างาน
ครับผม ครับ ครับ
รับประกันให้ทุกจุดเลยนะคะโหลดร้อนไม่มีแรงรั่วซึม
ครับ ครับ
รับประกันให้ไปเคลมให้ถึงหน้าบ้านเลยไม่คิดค่าใช้จ่ายนะคะ
ครับ
ภายในระยะเวลาหนึ่งเดือนเต็มยกเว้นอะไรจ๊ะ
ครับผม จะเป็นสายไฮดรอลิกแตกครับ
ยกเว้นอะไรที่ไม่ได้รับประกันใช่ค่ะ ยกเว้นสายไฮดรอลิก อันนี้ไม่ได้รับประกันนะคะแต่ตรวจเช็คให้เรียบร้อยก่อนส่งถึงมือท่านแน่นอน
ครับ ครับผม
ไปต่อไปต่ออ่ะตรง แล้วก็มีการติดตะแกรงกันกระจกให้ แม็กเต็มคันเลย ติดไฟส่องสว่างที่หัวเก๋งสองดวง
ครับ
ส่วนระบบแอร์ก็ตรวจเช็คให้เย็นฉ่ำแน่นอน
ครับ
และที่พูดมาทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ ก็คืออยู่ในราคา หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่น บาทค่ะ
ครับผม
เชิญค่ะ
จบแล้วบ่
จบหน้าที่แล้วค่ะเชิญค่ะ
แล้วเราไป ไปใส่บัตรนี่
ไปนั่งทานแล้วเนาะ
ทำเรามาดูไงนะฮะ เดี๋ยว ที่เอานะ เบิด กา นะครับก็อย่างที่บอกไปครับระบบแอร์นี่เราก็ติดแอร์ระบบฟิล์มติดตั้งให้ใหม่ระบบแอร์ล้างให้ใหม่นะครับแล้วก็ชุดคอนโซลภายในทำการล้างสะดงสะอาดให้เสร็จสรรพเรียบร้อยพรมก็ตัดให้ใหม่นะครับเพราะว่าของเดิมมันอาจจะหลุดลุ่ยเราก็ทำตัดเสริมให้ท่านนะครับนี่ อ้าวนะครับเสร็จสรรพเรียบร้อยเดี๋ยวมาดูระบบภายในกันครับ นะครับระบบภายใน นี่นะครับอย่างที่บอกไปนะครับเบาะก็หุ้มให้ใหม่นะครับนี่ ครับแล้วก็ด้านหลังนะครับล้างสะดงสะอาด อ่าสนวนกันความร้อนก็ล้างให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับนี่วิทยุที่ติดตั้งให้ใหม่นะครับวิทยุก็ติดตั้งให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยนี่อุปกรณ์ทุกอย่างพร้อมมีสวิตช์ไฟส่องสว่างบนหัวเก๋ง แล้วก็มีสวิตช์ไฟเลนครับนี่เสร็จสรรพเรียบร้อยปุ่มแตรต่างๆนะครับคอนโซลนะครับ นะเรามาดูโหมด ต่างๆกันนะครับ อึ๊บ อ่า นะครับขออนุญาตสตาร์ทเครื่องนะครับ นี่ นะครับก็อุปกรณ์ต่างๆนะครับหรือว่า สัญลักษณ์ต่างๆนะครับของ หก อี โอ นะโอ้มันนี่กล้องซัดเว้ย นะครับอันแรกนะครับก็คือระดับ อ่าน้ำมันเครื่องนะครับนี่ แล้วก็ตัวนี้แรงดันน้ำมันเครื่องอันนี้กรองอากาศอันนี้ไดชาร์จ นะครับ อันนี้ เอ๊ะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวอ๋ออันนี้กระปุกน้ำครับนี่อันแรกนะครับน้ำในกระปุก นะครับในกระปุกพักน้ำหม้อน้ำนะครับตัวแรกอันที่สองนี่แรงดันน้ำมันเครื่องอันนี้ระดับน้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็ตัวนี้ อ่าไดชาร์จอันนี้กรองตันนะครับถ้าสมมติว่าไฟมันกระพริบตรงนี้ นะครับก็แสดงว่าน้ำมันเครื่องของท่านขาดต่ำกว่าระดับ นะครับถ้ากระพริบตรงนี้ก็แสดงว่าไดชาร์จของท่านไม่ทำงานถ้ากระพริบตรงนี้ก็แสดงว่ากรองอากาศท่านตันถ้ากระพริบตรงนี้นะครับก็แสดงว่าแรงดันน้ำมันอ่าสวิตช์แรงดันน้ำมันเครื่องของท่านเสียหายถ้าขึ้นตรงนี้ก็แสดงว่าน้ำในหม้อพัก ต่ำกว่าระดับนะครับแล้วก็ตัวล่าง อันนี้จะแสดง พี เอ็ม นะครับได้เวลาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันอันนี้ล็อกสวิงอันนี้เผาหัวอัตโนมัติ นะครับเอาต่ำลงมาอีก อันนี้คือโหมดนะครับนี่ High แล้วก็ Low นะครับก็จะไล่ลงไปนะครับ อ่าอ่า แล้วตัวนี้เป็น auto นะครับ auto ก็คือเร่งเครื่องตลอดอันนี้คือโหมดกำลังครับนี่ แล้วก็ตัวนี้เพิ่ม แรงบิดของเครื่องนะครับนี่แล้วตัวนี้เต่ากระต่ายของ ตัวเดินนะครับนี่สามเป็นสามระบบนะครับ low high นะครับแล้วก็ตัวนี้ วิทยุ อันนี้นะครับก็จะเป็น ที่ฉีด อ่า น้ำนะครับ อ่าบนกระจกนะครับ นี่ นี่ ฉีดมันอยู่นี้ครับ นี่ นะครับนี่ มันต้องกดลงไปนะครับกดลงไป นี่เห็นไหมครับกดลงไป นะครับถ้าเราไม่ใช้ก็ปิดมานะครับอันนี้ก็จะเป็นไฟส่องสว่างบนหัวเก๋ง อันนี้ก็จะเป็น ล็อกสวิงนะครับตัวนี้นี่เห็นไหมครับนี่ นี่เป็นล็อกสวิงครับนี่เห็นไหมครับปิดเปิดนะครับไฟก็จะขึ้นถ้าอย่างนี้รถจะไม่สวิงนะครับนี่ก็คือสวิตช์ตัวนี้นะครับนี่ นะครับอ่าตัวนี้ก็จะเป็นไฟส่องสว่างบนหัวเก๋ง อันนี้ก็จะเป็นสวิตช์อ่าไฟเลนนะครับอันนี้ก็จะเป็นแอร์ แอร์ก็เหมือนกันครับ low high ครับอันนี้ก็เป็นวิทยุนะครับแล้วก็ กล่องฟิวส์นะครับกล่องฟิวส์อยู่นี่เด้อนะครับฟิวส์อยู่นี่ นะครับถ้าเกิดรถมีปัญหาอะไรให้แกะดูฟิวส์ก่อนนะครับผมอันนี้ปุ่มแตรครับโคมาสูจะอยู่ขวามือนะครับปุ่มแตร นี่ครับปุ่มทางนี้ครับจะเป็นกำลังนะครับนี่ ปุ่มกำลังอันนี้สำหรับที่เขี่ยบุหรี่นะครับข้างหลังนี่ก็จะมีห้อง อ่าไอเก็บของกับห้องไอ แอร์ไอตู้เย็นว่าง่ายๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นที่เก็บของนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสำหรับตู้เย็นครับก็จะมีท่อท่อแอร์มาตรงนี้ครับนี่ อ่าโอเค เสร็จสับเรียบร้อยมามามานะครับเพราะเราจึงมีอีกหนึ่งคัน <coughs> อ่านะครับ เรามาดูระบบออโต้กันก่อนนะครับ อ่า ออโต้ครับยกครับ ขออนุญาตปรับเบากันครับ เกิดมาขาสั้น อ่า อาร์มครับ มงกีครับ สวิงครับ อ่าเอาเลยครับ อันนี้อยู่โหมดโลนะครับนี่ วันนี้ต้องมาหาอยู่ในร่มนะครับเพราะว่า บรรยากาศมันร้อนครับ สำหรับ หนึ่งร้อยยี่สิบ รุ่น หก อี โอ คันนี้นะครับเราก็ได้ทำการตรวจเช็คสภาพให้ท่านใหม่หมดนะครับไม่ว่าจะเป็น นะครับบูชสลัก ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น ชุดบุ้งกีนะครับบูมต่ออาร์มนะครับโคนบูม นะครับปลายกระบอก กลางหรือว่ากระบอกอาร์มนะครับโคนกระบอกอาร์มพูดง่ายก็คือบูชสลัก นะครับทั้งหมดเลยนะครับเราได้ทำการตรวจเช็คกันท่านเสร็จสรรพ รวมถึงระบบ อ่าต่างๆ นะครับเราทำให้ท่านนะครับระบบไฟฟ้าก็ตรวจเช็คให้ใหม่ pressure จับใหม่ความลงความร้อนเคลียร์ใหม่ช่วงล่าง ทำให้ท่านใหม่นะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับในเรื่องต่างๆนี่ อันนี้รวมถึงสีสัน ของเหลวก็ไล่ตั้งแต่น้ำมันตัวเดิน น้ำมันสวิงครับน้ำมันโซล่าน้ำมันเครื่องไฮดรอลิกพวกนี้เคลียร์ให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อย เอาละ ครับก็เป็นว่าเสร็จสรรพเรียบร้อยครับ
แล้วแล้วตี
แล้วแล้ว
คือตรวจจากคือเรียวแถมมือนี่
โอ้ยมันนี้มันนี้มันนี้มีสองคิวเด้
นะคะ แมน
นะครับ
สำหรับคันนี้ก็ส่งใกล้ๆเรานี่เองนะคะที่คลองส่งน้ำนะคะ
ครับผม ครับ
ก็อย่าลืมนะคะคุณผู้ชมค่ะท่านใดที่กำลังมองหารถขุดนำเข้าแท้จากประเทศญี่ปุ่นนะคะพร้อมด้วยบริการการตรวจเช็คซ่อมบำรุง
ครับ
บริการหลังการขาย
ครับ
และเรามีการรับประกันสินค้านะคะก็ขอให้นึกถึงที่ไหนคะ
ครับ ที่ถึงเราครับบริษัทบางนาแทรคเตอร์นะฮะเดี๋ยวท่านจะไม่ผิดหวังนะครับผม
แจ้งเบอร์โทรหน่อยแจ้งเบอร์โทร
เบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด ห้า แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด แปด แปดครับผม
และอีกหนึ่งเบอร์ค่ะ
ศูนย์ แปด สอง เก้า หนึ่ง เก้า สาม เจ็ด สี่ แปดครับผม
วันนี้ท่องเบอร์เป๊ะไม่ผิดเลยนะคะร้านของเราเปิดทำการนะคะหนึ่งอาทิตย์ไม่มีวันหยุดนะคะเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น
ครับผม ครับ
แต่ก่อนเดินทางมาแนะนำคุณผู้ชมนะคะให้เดินเออให้โทรมาสอบถามก่อนนะคะว่าหนึ่ง <laughs> ว่าหนึ่ง
ครับ
รถรุ่นที่อยากจะมาดูนะคะวันนี้ตอนวันนี้ตอนนี้ทางร้านมีไหมติดจองอยู่หรือเปล่าเพราะว่าบางท่านเดินทางมาไกลนะคะ
ครับ ครับผม ครับ ครับผม
มาแล้วไม่มีรุ่นที่อยากจะดูหรือไม่ก็ติดจองไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นแนะนำให้โทรมาสอบถามก่อนนะจ๊ะก่อนจะเดินทางมาแค่นั้นแหละ
ครับ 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 จบ
จบวันนี้ก็สิได้ขอลาคุณผู้ชมไปเพราะว่ามีคิวถ่ายอีกหนึ่งขั้นเป็นแคทสามหนึ่งสามพี่น้องรอชมได้เลยจะไปจังหวัดหนองคาย
เอ้าจะไปเป็นสาวหนองคาย
นะคะ โอเคสำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
ครับผม ครับ
สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ